ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็พาทุกท่านมาพูดคุยกันในเรื่องของการตัดท่อนพันธุ์นะครับก่อนปลูกมันสำปะหลังเนี่ยหลายๆท่านก็ยังไม่มั่นใจว่าตัดท่อนพันธุ์ปลูกเนี่ยต้องตัดสั้นและยาวขนาดไหนถึงจะเหมาะสมนะครับถ้าหากเรามีท่อนพันธุ์นะครับถ้าหากเรามีท่อนพันธุ์เยอะนะครับให้ตัดยาวๆได้นะครับเนี่ยที่เห็นนะครับคือยาวมากตัวนี้ยาวประมาณหนึ่งฟุตได้นะครับเนี่ยให้ดูนะครับเนี่ย นะครับ ยาวประมาณฟุตฟุตกว่าๆด้วยซ้ำนะครับเนี่ย ยาวมากน่าจะอยู่ที่ประมาณสิบสี่นิ้วได้นะครับ สิบสาม สิบสี่ นิ้วได้ที่ผมตัดไว้นะครับนี่คือความยาวที่ถ้าทำได้นะครับ ยาวประมาณนี้ นะครับจะดีที่สุด ส่วนตัวนี้นะครับ คือขนาดปานกลางนะครับอยู่ประมาณหนึ่งคืบมือนะครับ เห็นไหมครับ ที่เห็นนะครับ คือประมาณหนึ่งคืบมือเนี่ยยาวขนาดกลางๆนะครับตัวนี้นะครับ คือถ้าเราท่อนพันธุ์ไม่เยอะเราก็ตัดประมาณนี้โดยส่วนมากนะครับคนที่ตัดท่อนพันธุ์ก็มักจะตัดขนาดนี้นะครับไม่สั้นมากไม่ยาวมากนะครับจะพอเหมาะพอดีนะครับเพื่อที่เวลาเอาลงกระสอบนะครับมันจะได้ไม่ขวางกระสอบเกินไปนะครับเขาก็จะตัดประมาณนี้นะครับส่วนขนาดนี้นะครับคือสั้นมากนะครับแค่นี้เองนะครับที่เห็นนะครับเห็นไหมครับ สั้นแค่นี้เองสำหรับคนที่มีท่อนพันธุ์น้อยนะครับก็จะตัดประมาณนี้ แต่นะครับ สำหรับมันสำปะหลังถ้าหากว่าเราตัดขนาดนี้เจออากาศร้อนไปมากๆนะครับน้ำเลี้ยงที่อยู่ในนี้นะครับ มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆจะแห้งไปเรื่อยๆนะครับมันสำปะหลังถ้าหากว่าถอดยอดออกมาช้านะครับถอด แตกตาออกมาช้าถอดยอดออกมาช้านะครับมันก็จะแห้งตายนะครับก่อนที่มันจะถอดออกมานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับแต่เปอร์เซ็นต์การรอดนะครับก็ยังน้อยกว่าแบบนี้นะครับแบบนี้คือตัดยาวเลยนะครับเปอร์เซ็นต์การรอดแบบนี้เนี่ย เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าตัดยาวแบบนี้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อให้ เราปลูกไปแล้วเนี่ยมัน ไม่มีฝนมาสักหนึ่งเดือนนะครับก็มีโอกาสที่มันจะยังไม่ตายง่ายนะครับด้านบนอาจจะโดนแดดเผาแต่ด้านล่างนะครับ เราเสียบปักลงไปลึกสักประมาณครึ่งหนึ่งของท่อนนะครับ ลึกขนาดนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่โดนแดดเผานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบริเวณนี้มันก็มีโอกาสที่จะทำให้มันสำปะหลังของเรานะครับมันจะไม่ตายและก็ถอดยอดออกมาทีหลังได้นะครับอ่าผมวางผิดด้านอ่าเห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่คือวิธีการตัดท่อนพันธุ์นะครับยาวขนาดไหนสั้นขนาดไหนทีนี้เราไปดูกันครับว่าการตัดท่อนพันธุ์เนี่ยทั้งสามแบบเนี่ย เราตัด แล้วไปปลูกแล้วเนี่ยผลมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูนะครับเพราะว่าผมปีนี้ผมตัดมาทั้งสามแบบเลยนะครับเนื่องจาก ท่อนพันธุ์ของผมเนี่ย มันมีน้อยนะครับ มันมีน้อย ก็จะให้ดูนะครับ อย่างเช่นนะครับ ยกตัวอย่างนะครับเนี่ย ตัวนี้คือการตัดยาวนะครับ จะเห็นได้ว่าการปลูกผ่านไปเนี่ย เห็นไหมครับ เทียบใส่ระดับนะครับ สูงเลยขนาดนี้เลย คือผมปักลงไปลึก มันก็จะโผล่ประมาณนี้นะครับ ประมาณเกือบประมาณหนึ่งคืบมือได้นะครับ พอมันถอดออกมาแล้วนะครับ มันก็จะคลุมวัชพืชเร็วนะครับ แบบนี้คือเปอร์เซ็นต์นะครับ ด้านล่างนะครับ มันจะ ไม่แห้งนะครับ ด้านล่างคือดินถมไว้เนี่ยมันจะไม่แห้งนะครับ ด้านบนเนี่ยถ้าโดนแดดเผาถ้ามันออกช้านะครับ มันก็มีโอกาสที่จะแห้งตาย แต่ด้านล่างจะไม่แห้งตายนะครับ มันก็จะถอดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วคราวนี้เราไปดูนะครับ ขนาดระดับกลางนะครับ ระดับกลาง เนี่ย นี่คือการตัดอยู่สักประมาณ ประมาณหนึ่งคืบมือนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ก็ ปักลงไปสักครึ่งหนึ่งนะครับ ก็จะเหลือโผล่ประมาณนี้นะครับ ก็เท่ากับที่ต้นตัวอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เปอร์เซ็นต์การถอดก็สูงนะครับ ตัวนี้การถอดเปอร์เซ็นต์การถอดเนี่ย น่าจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปได้นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปได้นะครับ ถ้าหากว่าดินมัน ไม่มีฝนนานนะครับ แต่ถ้าหากมีฝนยังไงก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบสั้นหรือยาวนะครับ แต่การตัดสั้นนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านมาดูการตัดสั้นนะครับ การตัดสั้น อ่า ตัดสั้นๆ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างก่อน แปลงนี้เลยนะครับ แปลงนี้เนี่ย ผมตัดสั้นนะครับ ที่เห็นนะครับ จะเห็นได้ว่ามันก็เกิดดีนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เกิดนะครับ แต่นะครับ มันก็มีทั้งแบบข้อดีและข้อเสียให้ทุกท่านได้ดูนะครับ การตัดสั้นนะครับ อ่า โอเค ให้ดูต้นนี้ก่อนเลย ตัวนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าคือมันสั้นมากนะครับ ที่ผมตัดไปนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ คือ ไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ นิ้วผมยาวกว่าด้วยนะครับ เราเสียบลงไปแล้วมันจะโผล่ลงมานิดเดียวนะครับ เนี่ย คือต้องเสียบลึกๆ ถ้าเราเสียบไม่ลึกนะครับ มันจะทำให้มันสำปะหลังของเรามีโอกาสตายได้มากนะครับ ตายเยอะมากนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าโดนแดดเผาตรงนี้ ถ้าเราเสียบประมาณนี้นะครับ แดดเผาด้านบนแห้งตาย ด้านล่างมันก็มีความชื้นน้อยนะครับ แล้วก็น้ำที่อยู่ในนี้นะครับ มันจะเลี้ยงท่อนพันธุ์เนี่ย โอกาสที่ทำให้มันสำปะหลังของเราเนี่ยรอดตายเนี่ยมีน้อยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยพอมันถอดออกมาปุ๊บ ต้นยอดนะครับจะสูงท่วม ดินไม่ไม่เยอะนะครับ แบบนี้การคุมวัชพืชที่อยู่ด้านล่างนะครับ ตามร่องด้านล่างเนี่ยก็ อาจจะช้าหน่อยนะครับ มันทำให้วัชพืชได้เกิดแล้วก็งอกงามขึ้นมาเร็วมากนะครับ นี่คือข้อดีข้อเสียนะครับ ของการตัดสั้นตัดยาวแต่นะครับ ผมให้ดูในจุดที่ การตัดสั้นนะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันแห้งนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยตรงนี้มันแห้งมากนะครับ เพราะว่ามันไม่มีน้ำเลี้ยงนะครับ น้ำเลี้ยงไม่เพียงพอนะครับ คือเราตัดไปแล้วเนี่ย มันใช้น้ำเลี้ยงกับเจออากาศร้อนนะครับทำให้ตรงนี้แห้ง ต่อให้ถอดยอดออกมา ถ้าไม่มีฝนก็มีโอกาสตายนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือต้นนี้คือคาดว่าน่าจะไม่รอดแน่นอน แต่ด้านล่างไม่รู้ว่าเสียบลงไปลึกเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้จะตัดสั้นนะครับ มีโอกาสที่มันจะตายได้นะครับ นี่คือการตัดสั้นนะครับ จะเป็นเยอะเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับตัวนี้ คือผ่านไปน่าจะเกือบสามอาทิตย์แล้วนะครับ แปลงนี้นะครับ การปลูกผ่านไปประมาณยี่สิบวัน ยี่สิบเอ็ดวันนะครับ ประมาณนั้น ยี่สิบเอ็ดวัน ยี่สิบสองวัน ไม่เกินนั้นนะครับ ก็ที่เห็นนะครับ คือแม้แต่ต้นนี้ก็ยังไม่เกิดเลยนะครับ เนื่องจากเราตัดสั้นแล้วก็ผิวมันจะแห้งแล้วเนี่ย มันไม่มีน้ำเลี้ยงด้านในนะครับ มันน้ำด้านในเนี่ยมันจะแห้งก่อนนะครับ ก็ลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย นี่คือตัวเลี้ยงมันเลยนะครับ ถ้าหากว่ามันยาวๆ ยาวแบบนี้ น้ำเลี้ยงมันก็จะมีเยอะนะครับ มันจะใช้น้ำเลี้ยงในตรงนี้นะครับ เนี่ย ในตรงนี้เนี่ย ออกมาเลี้ยงยอดมัน แล้วก็ไม่ให้มันแห้งตายก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การตัดสั้นตัดยาวนะครับ คือยิ่งเราตัดยาวยิ่งดีนะครับ แม้แต่ตอนเราปักชำเพื่อเตรียมปลูกนะครับ มันก็ยังไม่ตายนะครับ แค่เราปักลงไปดินแห้งไม่มีฝนมันก็ไม่ตายนะครับ เห็นไหมครับ โอกาสรอดน้อยมาก นี่คือการตัดสั้นนะครับเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าด้านล่างเนี่ย มันจะถอดยอดออกมาหรือเปล่า ต่อให้ถอดยอดออกมาด้านบนก็มีโอกาสแห้งนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือตัดสั้นนะครับ ด้านบนแห้งจะตายแล้ว พอลำต้นเนี่ยแห้งแล้วเนี่ย แต่ด้านด้านล่างเนี่ยคือยังไม่แห้งก็จริง แต่ไม่รู้มันจะถอดยอดขึ้นมาหรือเปล่านะครับ จะช้าด้วยนะครับ มีโอกาสเสี่ยงที่วัชพืชมันจะขึ้นคลุมนะครับ ส่วนการตัดระดับกลางๆนะครับ ประมาณหนึ่งคืบมือนะครับ ก็โอเคครับ เกิดดีเหมือนกันแต่นะครับ แต่ก็มีปัญหาตรงที่การคลุมวัชพืชเนี่ย มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ การคุมวัชพืชได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่คนที่ปลูกมันสำปะหลังก็จะตัดประมาณนี้นะครับ หนึ่งคืบมือนะครับ โดยทั่วไปนะครับ คนจะตัดขนาดนี้ แต่ว่าถ้าเป็นผม ผมจะตัดยาวขนาดนี้เลยนะครับ วันก่อนนะครับ ปลูกซ่อมตรงที่เด็กลืมเสียบนะครับ ให้เด็กๆมาเสียบให้เนี่ย พอดีลืมลืมเสียบอยู่ประมาณครึ่งร่องได้ ผมตัดยาวเลย ยาวกว่านี้อีกนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณสัก สิบห้าสิบหก นิ้วได้นะครับ เพราะว่าช่วงนั้นไม่มีฝนนะครับ ไม่มีฝนผ่านไป สามอาทิตย์แล้วยังไม่มีฝนนะครับ พอเสียบตอนนี้ก็เริ่มถอดออกมาแล้วนะครับ เพราะว่ามันตัดยาวน้ำเลี้ยงมันมีนะครับ ก็เหมือนกับเราปักชำนั่นแหละครับ โอเคครับ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการตัดท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ การตัดท่อนพันธุ์เนี่ย ตัดยาวดีกว่าการตัดสั้นนะครับ ถ้าหากเรามีนะครับ แต่ถ้าหากไม่มีก็ต้องทำใจก่อนนะครับ ในปีแรกๆก็ตัดสั้นๆก่อนนะครับ ในปีต่อไปเราก็เก็บท่อนพันธุ์ไว้ตัดยาวๆ โอเค โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ จะพาทุกท่านมาพูดคุยถึงเรื่องอะไร ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ